สวัสดีค่ะทุกคน เคยสงสัยไหมว่าทำไมฝรั่งเศสถึงต้องหัวแข็ง ยอมถอนตัวจากโครงการพัฒนาร่วมกับยุโรป ทั้งที่มันดูเป็นเส้นทางที่ง่ายกว่า ถูกกว่า และมีคนช่วยแบกรับความเสี่ยง ทำไมประเทศที่มีความภาคภูมิใจในตัวเองสูงลิ่วอย่างฝรั่งเศส ถึงเลือกเดิมพันครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์การบิน ด้วยการสร้างเครื่องบินรบด้วยมือตัวเอง และสิ่งที่ออกมาจากความทะเยอทะยานนั้น ก็คือ Dassault Rafale นี่แหละค่ะ ที่ไม่เป็นเพียงแค่เครื่องบินรบ แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งเอกราช และความมุ่งมั่นของชาติ ที่บอกโลกว่า ฉันทำเองได้ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเบื้องหลังการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในวงการอากาศยานโลก ว่าทำไม Rafale ถึงเกิดมาได้ และทำไมมันถึงกลายเป็นเครื่องบินรบที่ทั่วโลกยอมรับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในช่วงปลายยุค เจ็ดสิบ ถึงต้นยุค แปดสิบ ตอนนั้นกองทัพฝรั่งเศสเริ่มรู้สึกว่าเครื่องบินรบที่มีอยู่ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น Mirage สาม เอฟ วัน Jaguar Etendard หรือ เอฟ แปด Crusader เนี่ย มันเริ่มไม่ไหวแล้วค่ะ มันเก่าเกินไป ไม่สามารถรับมือกับภัยคุกคาม และเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วได้อีกต่อไป ซึ่งนี่ก็เป็นเหตุผลข้อแรกที่ต้องสร้างเครื่องบินใหม่ แต่เหตุผลที่สำคัญกว่ามากๆ และเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เรื่องนี้เกิดความซับซ้อนขึ้น ก็คือความต้องการรักษาเอกราชของตัวเอง ฝรั่งเศสต้องการรักษาอุตสาหกรรมการบินและอวกาศของตัวเองไว้ให้ก้าวหน้าและเป็นอิสระ เพื่อจะไม่ต้องไปพึ่งพาเทคโนโลยีจากอเมริกาหรือชาติอื่น ๆ ด้วยเหตุผลนี้เองในช่วงแรกฝรั่งเศสจึงเข้าร่วมโครงการพัฒนาร่วมกับชาติพันธมิตรยุโรปอื่น ๆ ในชื่อโครงการว่า European Fighter Aircraft หรือ อี เอฟ เอ โดยมีอังกฤษ เยอรมนี อิตาลี และสเปนร่วมก่อตั้ง แต่ความร่วมมือนี้ก็ไปไม่รอดค่ะ เพราะเกิดความขัดแย้งด้านวิสัยทัศน์ที่เรียกได้ว่าเข้ากันไม่ได้เลย ฝ่ายประเทศอื่น ๆ อย่างอังกฤษหรือเยอรมนี เขามุ่งเน้นการสร้างเครื่องบินขับไล่ที่เชี่ยวชาญด้านการครองความเป็นเจ้าอากาศเป็นหลัก หรือที่เรียกว่า Air Superiority Fighter เพื่อไปสู้กับเครื่องบินข้าศึกบนฟ้าอย่างเดียวเลย แต่ฝรั่งเศสคิดต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง พวกเขาต้องการเครื่องบินที่เรียกว่าอเนกประสงค์ หรือ Multi-Role ที่สามารถทำได้ทุกอย่างในเครื่องบินลำเดียว ตั้งแต่การรบทางอากาศ การโจมตีภาคพื้นดิน การลาดตระเวน ไปจนถึงภารกิจป้องปรามนิวเคลียร์ แถมยังต้องปฏิบัติการจากเรือบรรทุกเครื่องบินได้ด้วย ความต้องการที่ซับซ้อนและแตกต่างกันสุดขั้วนี้ทำให้พวกเขาคุยกันไม่รู้เรื่อง และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ฝรั่งเศสก็ตัดสินใจเดินคนเดียว โดยการถอนตัวออกจากโครงการ อี เอฟ เอ อย่างเป็นทางการ การตัดสินใจครั้งนี้เป็นการเดิมพันที่ยิ่งใหญ่มาก เพราะเท่ากับว่าฝรั่งเศสต้องแบกรับภาระทางการเงิน เทคนิค และความเสี่ยงทั้งหมดไว้เพียงลำพัง เพื่อให้ได้เครื่องบินที่ตอบโจทย์ความต้องการทางการทหารที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองจริง ๆ ซึ่งพวกเขาเรียกหลักการนี้ว่า เอกราชเชิงกลยุทธ์ หลังจากถอนตัวออกมา ฝรั่งเศสก็เริ่มต้นโครงการของตัวเองในชื่อ Avion de Combat Experimental หรือ เอ ซี เอ็กซ์ ค่ะ และสิ่งที่พวกเขาต้องการก็คือ การรวมความสามารถทั้งหมดที่เคยเป็นข้อขัดแย้งในโครงการ อี เอฟ เอ ให้มาอยู่ในอากาศยานลำเดียวให้ได้ ในที่สุด เครื่องบินต้นแบบที่ชื่อ Rafale A ก็ถือกำเนิดขึ้น และได้ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นครั้งแรก ในวันที่ สี่ กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้า เก้าร้อยแปดสิบหก นี่คือช่วงเวลาที่สำคัญมาก เพราะมันคือการพิสูจน์แนวคิดที่ยิ่งใหญ่ของฝรั่งเศส สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ในช่วงแรกเครื่องยนต์ของ Rafale A ต้องใช้เครื่องยนต์ เอฟ สี่สิบ ของอเมริกาไปก่อน เพราะเครื่องยนต์ Snecma เอ็ม แปดสิบแปด ที่ฝรั่งเศสพัฒนาขึ้นเองนั้นเกิดความล่าช้า แต่ถึงอย่างนั้นการทดสอบก็ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม พวกเขาได้ทดสอบเทคโนโลยีล้ำสมัยที่เป็นหัวใจของ Rafale ในเวลาต่อมา ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมการบินด้วยไฟฟ้า หรือ Fly by Wire การใช้วัสดุคอมโพสิตในโครงสร้างเพื่อลดน้ำหนัก และแน่นอนว่าการออกแบบปีกแบบสามเหลี่ยมติดปีกเล็กหน้า หรือ Canard Delta ที่ให้ความคล่องตัวสูงเป็นพิเศษ ความสำเร็จของการทดสอบนี้ได้พิสูจน์ว่าแนวคิดของฝรั่งเศสเป็นจริงได้ และนี่แหละค่ะ คือที่มาของคำว่า Omnirole ที่ Dassault เรียก Rafale คำนี้มีความหมายเหนือกว่า Multi-role ทั่วไปมาก มันหมายถึงความสามารถของเครื่องบินลำเดียว ที่จะสลับบทบาทระหว่างภารกิจที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงได้ภายในเที่ยวบินเดียว ซึ่งเป็นการตอบโจทย์ความต้องการที่ซับซ้อนของกองทัพฝรั่งเศสได้อย่างสมบูรณ์แบบ ดังนั้นการกำเนิดของ Dassault Rafale จึงเป็นมรดกที่สำคัญ มันเป็นผลลัพธ์โดยตรงจากการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ของฝรั่งเศส ที่เลือกจะเดินในเส้นทางที่ยากลำบาก เพื่อรักษาความเป็นเอกเทศของตัวเอง แม้จะเผชิญหน้ากับความท้าทายด้านงบประมาณและเทคนิคมากมาย แต่ด้วยความมุ่งมั่น ผลลัพธ์สุดท้ายที่ได้ก็คือเครื่องบินรบ Omnirole ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง Rafale ไม่เพียงแต่ตอบสนองความต้องการของกองทัพฝรั่งเศสได้อย่างสมบูรณ์แบบเท่านั้น แต่ยังพิสูจน์ตัวเองในสมรภูมิจริง และกลายเป็นเครื่องบินรบที่ขายดีเป็นเทน้ำท่าในตลาดส่งออกระดับโลก ความสำเร็จนี้เป็นการยืนยันว่าการเดิมพันที่กล้าหาญของฝรั่งเศสเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า นั้นถูกต้อง และมันได้ตอกย้ำวิสัยทัศน์ในการสร้างสรรค์อากาศยานรบที่เป็นเลิศในแบบของตนเองอย่างแท้จริง แล้วคุณคิดว่าการตัดสินใจของฝรั่งเศสที่แยกตัวออกมาทำเครื่องบินเองนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดไหมคะ ถ้าพวกเขาเข้าร่วมโครงการ อี เอฟ เอ ต่อไป เราจะได้เห็นเครื่องบินที่ทรงพลังกว่านี้หรือเปล่า คอมเมนต์บอกเล่าความคิดเห็นของคุณมาได้เลยนะคะ และถ้าชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์การบินแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ